ตะพานมอนกับตะพานซิน มันยังละมานี่ เดี๋ยวฟังเสียงมันออก ตาพานมอนจัดอีกแล้วทุกคน สบายดีทุกคน สบายดี สวัสดี ตอนเช้าทุกคน พากันออกไป หาลัดเสากับบ่มอนทุกคน เฮิงแล้วบ่ได้ไปล่าน้ำกันกะ มื้อนี้ไปน้ำกันทุกคนนะ ตะพานมอนเพิ่นย่างก่อนเลย สิลงไปทางโกนห้วยโดนทุกคน โกนทางบ้านฝาผู้นี่นะ เล็บตะลิ่งไป ไปเบิ่งน้ำกัน ตะพานมอนกับตะพานซิน ได้เฮ้ยมากวนบึ้งนะมีบ่ ก็เหาะกินนี่ อีเห็นกินบ่เนาะ 6 โมงเช้าทุกคนนะ ป่าก็ยังเป็นสีมืดๆอยู่ ตะเว็นน่ะก็ยังหึ่นนะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็แห้งเติบเลย ไปเลยวะ <laughs> บ่เลยเขาว่า บอลลงไปหุ้นกูลูกแกงเนี่ยลงนี่ก็ได้เขาว่า
เราเริ่มไปล่า จอดเอาเราไปจูดป่าเลยนะ
เจอบ่อนเขาจูดป่า
เอ้า เรื่องนี้เด้ ป่ามันก็เล่นกินกัน
เออ
มา
นะมัน เหิงแล้วเลย เหิงเลย พี่เห็นโคลน ตอนนี้พากันลงมาจนฮอดป่าไหลเลยทุกคน เห็นแต่ห้อยเก้าห้อยหมูห้อยฟ้านก็ ห้อยไม้บ่เห็น ดู นี่มันอยู่พี่ อาโกทุกคนเลย ปีนตะลิ่งขึ้นมาตอนนี้นะ มวยลีโล ตะพันม่อนกับจ้องขึ้นมา
มันจะไหลลูกเก่า หายล่าง
เย็บขี้หินมือนึงเลยไหลลงแล้วนี่ ไปต่อบ่ไหวทุกคนมันเป็นยุบก็เลยพากันลัดขึ้นมาตะลิ่งนี่นะ เดมอนอันนี้ได้ทางเฮว เฮาเอ็ดปีกายเนี่ยนะคุมเฮว ลักเฮวเขาก่อนนะ
เนี่ย
อันนั้นเลยนี่ลักเฮว
ทำไหมนะ
จะไปเยี่ยมมันก็เก่งไปนะ มันเล็บขึ้นไปผมเป็นป้องลอดๆนี่หอยมันอยู่แถวถ้ำนี่นะ หอยมันมุนอยู่มันลงมา
เขาว่ามันลี่ที่ไหนเอ็ดเพื่อทำ
นั่นแหละอย่างว่ามีทื่อเลยปีกายนี่เห็นแต่ห้อยมันมาเย็บ เอา ขึ้นมาฮอดเทิงตะลิ่งเลยทุกคน ลงไปโกนห้อยโดนนี้ บ่พอไปเลยทุกคน เห็นกระเหาะกับบ่ท่านยิ่งนะ พากันมานั่งเศร้าพากินน้ำอยู่ห้องห้อยนี่
เอาอะไรนี้เลยแม่แบบจำเสา
ไปต่ออีกทุกคนเลยบ้านนี้สี ลงฟ้าทั้งโกนปอดนะตะกี้นี่ล่ะ พากันอยู่ฟ้าทั้งห้อยโดนทั้งบ้านฟ้าผู้ บ้านนี้ลงพี่บ้านนี้ ของบ้านบ่อสิน นี่บอนเขานอน
แล้วก็ยูเตอร์บุเดินทำหอนนะมันพักลงอยู่
เขาพอเอาน้ำใส่ที่เราเขามานอนนี้เนาะ
แค่นี้
เอารถไถขึ้นมาพี่ อ่ะ สวยเติบเลยทุกคนเลย ตอนนี้นี่ บ่าวสินนี่เจ็บโหแห้งทุกคนเลย ป๊อด บ่ม่อนไปก่อนเลยบ่าวสินนั่งเศร้าพักก่อน เมื่อยทุกคน บ่ไหวนะ ขอย่างไปเอา เจ็บโหคือสิเป็นไข้ทุกคนเลย เจ็บยอดมายอดมาแล้วก็ อัน ทนหนาวอยู่โหนี้ลุกยอดยอดอยู่ทุกคนเลย คือสิเป็นไข้นะ ไปขอย่างไปนี่แหละเดี๋ยว มื้อนี้ก็ซ่อมเบิ่งจักสิมื้อหรือว่านอนอีกสักคืนนึงทุกคน คันว่าเจ็บโหไม่แห้งมาแห้งมาแล้วก็สิกลับมื้อนี้นะ ตอนนี้นี่สิไปหาโรคก่อน ขอย่างไปนี่แหละทุกคนเลย ปลากระแสนหมูดุดทุกคน ตั้งแต่บนหมูดุดทั้งหมดนั้นปลากระแสนตัวนี้ หมูอยู่ยุบปลากระแสนนี่ ตาพานม่อนจัดอีแล้วทุกคน จักเพิ่นยิงไปเลยนะ ตังแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งทุกคน บ่ม่อนจัดอีแล้ว ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน ได้ ม่อน ม่อน สิเลอ ม่อน ฮะ ยังอยู่บ่ ไปทางเลิกละ มาท่านบ่ม่อนเลยทุกคน บ่แม่นบ่ม่อนยิงซ้ำ ชาวบ้านเขายิงอยู่เตอร์นี่ ยิงต้มแล้วก็ เสียงตกตุ้ยนี่ ก็อย่าว่าบ่ม่อนยิงนะ บ่แม่นซ้ำ ข้องเราได้ห้ามแล้วสิ เสียงเขาเอิ้นนะ ฟังเด้อ เสียงเท่าอันผู้หญิงเอิ้นบ่ โอ้โอ้ มอน มันยังละมานี่นะ เดี๋ยวฟังเสียงมันออก ฮะ ตอนนี้แยกกันครับบ่มอดแล้วทุกคนเลย ส่วนบ่สินนี่สีเลาะกำมือนะ บ่ไหวเลยทุกคน เยอะหลมเลย ไข้หึ่นแห้งทุกคนเลย มันมาเป็นห้าเป็นห้านะเจ็บโหมาเป็นห้าเป็นห้า หนาวหนหนาวลุกหยอดเนี่ยหยอดอยู่ตอนนี้นะ ไข้หึ่นแห้งทุกคนบ่สินสีกลับที่พักก่อน ป้าจนซีดหมด บ่สินสิกลับที่พักก่อนแล้วก็เก็บเอาเครื่องเอาของน่าจะกลับบ้านก่อนวันนี้นะ เมื่อก่อนบ่ม่อนเลย บ่ม่อนนี่เพิ่นลงไปยามแฮวเพิ่น แวะลงไปยามแฮวละเบาะเฮอบ่สินเมื่อก่อนนะ ส่วนเฮานี่ คอยย้างเมื่อนี้แหละ หนังเศร้าพักหึงเติบกินนี่นะ ไข้หึ่นทุกคนเลย ทั้งเจ็บโหแล้วก็เจ็บคอทุกคน ขอยางมา หนโบนาวลุกไปโทกระโตเดี๋ยวนี้นะ ฮอดที่พักบ่น้อว่าสินนี่ โอ้ สงสัยไข้ยุ่งทุกคนเลย สงสัยเป็นไข้ยุ่งแล้ว เป็นไข้ป้าแล้ว สาวพักอีกก่อนทุกคนเลย เอา มาแวะกินน้ำอยู่ห้วยนี่ทุกคนเลย เศร้าพัก 3-4 เธอแล้วยังบ่ทันฮอดที่พักอยู่นะ ไก่เด้เฮาบ่ทันขึ้นแต่โกนผู้ซ้ำตอนนี้นะ ยังอยู่แต่โกนผู้พี่ แล้วก็ขึ้นไปโกนผู้หั่นก็ย่างลงไปอีกก็ไกลเติบ ประมาณ 2-3 กิโล 2-3 ลักทุกคนเลยลงไปนี่นะ เมยหนหนาวแต่ยอดๆอยู่ตอนนี้นะ ผมก็จนตั้งขึ้น ฮอดที่พักอยู่บ่เด้ โอ้โห ตอนนี้นี่ ขึ้นหอมบ่ไหวทุกคน นั่งเศร้าพักก่อน นะ หอมเฮาปีนขึ้นมานี่ ปีนตะลิ่งขึ้นตามทางนี่ทุกคน ขึ้นบ่ไหวได้นั่งเศร้าพักก่อน ยังอีกประมาณ50 เมตร หาเจอเศร้าลั่นเศร้าลั่นอยู่ตอนนี้นะ เมยเลยทุกคนเลย เมยพระเจ็บโหซ้ำอีบัดนี้นะ โอ้ ลมออกหูวูดวูดทุกคนเลย ลมออกทั้งหูวูดวูดแล้วก็ ปะบอสินตอนนี้นี่ซ่าหมดเลย ซ่าหมดเลยปะบอสินตอนนี้นะ โอ้ย โอ้ย ตะพานก็เล่นนี้แล้วนี่ นางเศร้าเมยอยู่ทุกคนเลย ก็เล่นใต้ลิบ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 มา คือสิมีแต่ก็เล่นนี่แหละ ตายเฮาบ่สิน โอ้ยเมยเด้ไป เคยจะวิดแล้วทุกคนเคยจะวิดสันผู้แล้ว เจ้าน้อยก็หึ้นฮอดด่านดอก นางเศร้าเหิงเติบกินนี่ก็ ขึ้นมาฮอดกลางด่านแล้วทุกคนเลย ขึ้นมาตั้งแต่9 โมงนะ จนตอนนี้11 โมง12 โมงแล้วยังบ่ทันฮอดที่พักอยู่ บ่สินมาแล้วนางเศร้านางเศร้านะบ่ม่อนจนมาทันแล้วนะ บ่ม่อนมาตามหลังจนทันแล้วทุกคนเลย เฮายังมีทันฮอดที่พักอยู่ ไป ลงบัดนี้ทุกคนเลย ลงไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับบ้านนะมื้อนี้นะ กลับบ้านมื้อนี้นะ อยู่อีกก่อนวะ เมื่อก่อนได้ พากันลงมาฮอดถ้ำแล้วบัดนี้ทุกคนเลย กว่าสิลงมาฮอดนะ อีลากอีเลือเลย บ่ทันมาซ้ำบ่ พากัน มาฮอดแล้วก็ นึ่งข้าวทุกคนนึ่งข้าวกินข้าวจัง ว่ากันไหมนะ ต้มกบป่นนะวะเนาะ อันนี้เนื้อแห้งของเราทุกคน เอามาย่างอีก เนี่ยมันซืดเนี่ยมันน้ำมันพุทธันแห้งครับ
ส้มเลย
ซีนพิลึส้ม
ยิ้มนะ
ซีนพิลึมัน
เป็นขาว
ควัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ไป คือบทใหญ่ไปเลยเนาะ
พอดีป่นนี่
กบอยู่อัน โหยโดนป้อตัวใหญ่เลยฮะ
นี่
เลิงคักปะนะ ตรงนั้นตายแล้วเนาะกระเด้ง
อ๋อย่างพอดีพอดี นี่พอดีเนาะ
ได้อยู่สี่โตทุกคนเลย ต้มป่นตอนง่ายนี่นะ
อันนี้ก็เอามือขายพอได้ซื้อน้ำมันรถทุกคนเลย เอาแล้วแล้วไฟ
<laughs> ขี้ซี่ชาวบ้านเขาได้นี่
ถือดีกว่า
โอ้เฮานึ่งคืนนี้บ่ได้สุกไปเลย ตุบติบตุบติบ
อืม
ป่นบัดนี้ บ่ได้ซอยติเฮ้ย
เอาเลย
โหผัก
ตำมาได้อยู่ เอาเกล็ดลงก่อน เกล็ดก็บ่ได้ดึกวันเลย
เป็นอะไรตัวพยายามเฮวมือเช้า
น้ำมาคือเลย กลมกลืนอยู่ฝนตกห้ำเลย เห็นเขาซื้ออยู่บ้านถือได้เลยเป็ดกลม
ถือว่า
ซื้อเธอสองเธอได้จุดรอบนึงได้30ปลาย
ยอมตัวไปนะ
ผ่อนเนาะปนหมุนก็ยะ
อืม
หมุนตะโหง มันเบิ่มๆเป็นตาแซ่บมากเลยนะ
อืม แล้วเลยทุกคนเลย ปนกบกินง่ายปนกบตะพานมอน
อืม อ่ะ
ไปโทดง มีพอเลยยังอัน
ชิมดู
โอเคปะ
ดื่มไหม
เติมอีกเหรอพอ
เกิดหรือเป็นโน่
เผ็ดเลย
เผ็ด
เอาเป็นโน่
เยอะจิบ ฮะ
เป็นโน่
คือเหมือนนะ เรื่องห่อยาเนี่ย <laughs> เทพ
อืม อายหวนๆเข้าแท้เนาะ
ผมข้าวฮ้อนเปิมลงมานะ หมูปลา
ปิ้งกับห่อหม้อตัวนึงแล้วก็ ปิ้งเนื้อแดดเดียวของเฮา
เฮ็ดเอา
ปนกบพร้อม
นี่
มาทุกคนกินข้าวกันวันนี้นะ ข้าวง่าย
ใบงอมแงบ
เข้มฮะ
เข้มเหรอ ตื่มเกิดอิงปี
ตอนเจ็บแห้งๆแล้ว จักเสงพิทยา แมงจันก็ฮ้องจ่อลากเสียงอิงอิงอิง
ไข่หยุ่งไข่หึง แฮม กินยากับบลงไข่นะ
บ่ลงเดี๋ยวนี้ มันเป็นเนื้อโตไปจัง
เออ
เอา หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย ก็ยังเจ็บมาแห้งคือเก่านะทุกคน เจ็บโหวินโห เจ็บเป็นห้าเป็นห้ามาแห้งคือเก่า เฮาก็สิเก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านทุกคนเลย บ่ม่อนก็ ออกไปอีกเพิ่นนอนอีกคืนหนึงบ่ม่อนนะ ส่วนบ่สินนี่กลับบ้านก่อนทุกคนอยู่อีผัดยันมื้อแลงมันยันมันแห้งกว่าเก่าทุกคนนะ ยันไข้แห้งกว่าเก่าฟ้าวเฮาไป หาหืดหายาหาหมอก่อนทุกคนเลย เอามาเฮานี่ก็บ่มีเพลหลายแนวใดก็ขอขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับเบิ่งรับชมนะ พบกันวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย